เขาบอกว่า the solid solid แปลว่าอะไรเอ่ย ของแข็งใช่ไหมใครเรียนวิทย์มาแล้ว ของแข็งก็คือไอ้ก้อนๆเนี่ยก้อนๆ below is form แปลว่าไอ้ก้อนๆสองก้อนเนี้ยที่อยู่ด้านล่างเนี่ย below แปลว่าด้านล่างอ่ะเดี๋ยวครูน้ำเขียนคำแปลให้ดีกว่า solid แปลว่าของแข็ง ของแข็ง จะได้ศัพท์ไปด้วยเนาะ below ไม่ต้องแปลเนาะ ของแข็งจริงๆอ่ะ แนะนำว่าเวลาอ่านโจทย์ภาษาอังกฤษไม่ต้องแปลทุกคำ แปลแปลข้ามๆได้ครูน้ำเป็นคนหนึ่งที่ไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษเป็นวิชาที่ที่ไม่ชอบไม่ชอบ ตอนตอนเรียนก็เรียนได้ไม่ได้ว่าเกรดหนึ่งเกรดสองแต่แบบเป็นวิชาที่เรารู้สึกว่าเราเราไม่โอเคเราไม่ชอบ แต่ว่าพอเราเรียนปริญญาตรีเราเรียนปโทยังไงมันก็ต้องใช้ต้องอ่าน text เป็นเล่มแบบนี้ เพราะฉะนั้นก็คือยังไงก็ต้องฝึกภาษาอังกฤษเป็นวิชาที่หนีไม่ได้ค่ะ ไม่ว่าอยู่สายไหนจะวิทย์คณิตหรือไปศิลป์ภาษาต้องใช้ภาษาอังกฤษอยู่ดี แล้วก็จริงๆแล้วเป็นเป็นสิ่งที่ที่ควรจะมีเนาะจริงๆคุณน้ำเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีเลย ภาษาอังกฤษไม่ชอบก็กลายเป็นแอนตี้มันตลอดเวลา แต่ว่าสุดท้ายแล้วเราหนีไม่พ้นเราต้องใช้มัน เพราะฉะนั้นฝึกไว้อ่ะ the solid ของแข็งนะ below is formed ข้างใต้เนี่ยถูกสร้าง by two two นี่คือเลขสองทุกคนรู้เนาะศัพท์สำคัญคือ cube ค่ะ C U B E cube อันนี้มี s เพราะว่ามีสองก้อน มันแปลว่าลูกบาศก์รู้จักใช่ไหม บางคนถ้าไม่รู้จักเขียนไว้เลย มันแปลว่าลูกบาศก์ค่ะ ลูกบาศก์อ่าเขาบอกว่าอีกก้อนๆข้างล่างเนี่ย เขาบอกว่ามันสร้างขึ้นมาจาก two cube ก็คือลูกบาศก์สองอัน ไซส์ไม่เท่ากันนะ ขนาดไม่เท่ากัน if ถ้า the total total ทุกคนรู้จักไหมแปลว่ารวมอ่า total แปลว่ารวม รวม volume volume ตัวนี้แปลว่าปริมาตรค่ะ the total volume ปริมาตรนะ of the solid ก็คือปริมาตรรวมของ solid สองก้อนนี้นะ เขาบอกว่ารวมแล้วได้เท่านี้ลูกบาศก์เซนหนึ่งพันเจ็ดสิบสอง ลูกบาศก์เซน คิดปริมาตรลูกบาศก์ M บวกกับลูกบาศก์ N เนี่ยได้ หนึ่งศูนย์เจ็ดสอง What the difference อ่ะ what the difference คือความแตกต่างค่ะ difference แปลว่าความแตกต่างอ่าแตกต่าง แตกต่างจดไว้แล้วกันเนาะ แตกต่าง มีใครเรียน อี พี หรือเปล่าเอ่ย <coughs> อ่ะ between between แปลว่าระหว่างสองชิ้นเนี่ย the base area อันนี้เป็นศัพท์ใหม่หรือเปล่าไม่รู้ เด็กเคยเจอไหมคำว่า base แปลว่าฐาน area แปลว่าพื้นที่ เพราะฉะนั้น the base area ฐาน area แปลว่าพื้นที่ พื้นที่ อ่ะ ลายมือเริ่มไม่ค่อยสวยแล้ว แต่เราจะแปลว่าฐานพื้นที่ไม่ได้นะ ภาษาอังกฤษมันจะกลับกัน โอเคไหม base area แปลว่าพื้นที่ฐาน อ่า base area แปลว่าพื้นที่ฐานค่ะ หนูแปลว่าฐานพื้นที่นี่ตลกเลยนะ <laughs> พื้นที่ฐาน เขาบอกว่า base area เนี่ยของ cube M และ N มัน different ก็คือต่างกันเท่าไหร่ โอเคปะ นี่คือศัพท์ที่เราจะต้องแปล พื้นที่ฐานของ M กับ N นะต่างกันเท่าไหร่ พอแปลได้ทุกอย่างคือโล่งสบายง่ายมาก ครูน้ำบอกแล้วแปลบางคำ แปลบางคำ คราวนี้เดี๋ยวเราจะเอาที่มันบอกมามาคิดแล้วนะ ชิ้น M มันบอกว่าด้านละเก้า ทุกคนรู้จักลูกบาศก์ ลูกบาศก์คือเท่ากันทุกด้าน เพราะฉะนั้นถามว่าเวลาเราคิดปริมาตร เราเอาภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยดี ภาษาไทยแล้วกันเนาะ อ่ะ ปริมาตร ลูกบาศก์ปริมาตรว่ายังไงนะ ด้านคูณด้านคูณด้าน ใช่ไหม ทุกคนรู้จักอยู่แล้ว ด้านคูณด้านคูณด้าน เพราะฉะนั้นชิ้นนี้ด้านละเก้า มีใครคิดไปพร้อมครูน้ำแล้วไหม อ่ะ มี ทริโอ ทริโอ บอกว่าเรียน อี พี <laughs> อันนี้ลูกศิษย์ครูน้ำเองอยู่ปห้า เก้าคูณเก้าคูณเก้า ปริมาตรชิ้นนี้จะกลายเป็นเท่าไหร่เอ่ย เอ่อ เจ็ดร้อยยี่สิบเก้า ใช่ไหม อันนี้คือ เจ็ดร้อยยี่สิบเก้า ปริมาตรหน่วยเป็นลูกบาศก์เซนเนาะ ภาษาอังกฤษเขาจะใช้ ซี เอ็ม กำลังสาม อ่ะ คราวนี้ก้อน M น่ะ เจ็ดร้อยยี่สิบเก้า แต่โจทย์บอกว่า สอง ก้อนบวกกันได้ หนึ่งศูนย์เจ็ดสอง อ่ะ ครูน้ำขอเขียนนะ total หนึ่งศูนย์เจ็ดสอง ถามว่า อ๋อ แสดงว่าไอ้ชิ้น N ปริมาตรมันเท่าไหร่อ่ะ ลบดูดิ อ่ะ ลองลบดูเลย แสดงว่าปริมาตรชิ้น N เอา หนึ่งศูนย์เจ็ดสอง ลบ เจ็ดร้อยยี่สิบเก้า ปริมาตรชิ้นนี้จะเป็น สามร้อยสี่สิบสาม ลูกบาศก์เซน โอเคไหม ชิ้นนี้จะเป็นปริมาตร สามร้อยสี่สิบสาม ลูกบาศก์เซน หลักการคือหนูต้องคิดย้อนกลับไป ก้อนนี้ สามสี่สาม คิดมาจากด้านคูณด้านคูณด้านของ N นะ ด้านคูณด้านคูณด้าน ทุกคนรู้ไหมว่ามาจากเลขอะไรคูณกันได้ สามสี่สาม อ่ะ ครูน้ำรอ รอ รอคนอื่นว่า รอเราทุกคนเลยว่าช่วยคิดครูน้ำหน่อย ครูน้ำพูดคนเดียวมานานละ ทุกคนช่วยคิดหน่อยว่าด้านละเท่าไหร่ถึงคูณเราได้ สามร้อยสี่สิบสาม ว่าด้านละเจ็ดใช่ไหม เจ็ดคูณเจ็ดคูณเจ็ดได้ สามร้อยสี่สิบสาม แสดงว่าก้อน N เนี่ยได้แล้วว่าด้านละเจ็ดนะ ครูน้ำขอเขียนไปตรงนี้นะ ฟืบ ด้านละเจ็ด ตัวนี้ก็เจ็ด คราวนี้ไฮไลท์สำคัญ เขาพูดถึง base area ก็คือพื้นที่ฐาน ถ้าใครจินตนาการได้ นึกถึงลูกเต๋า อ่า นึกถึงลูกเต๋า พื้นที่ฐานคือชิ้นนี้ค่ะ คือหนูนึกถึงลูกเต๋าแล้วหนูพลิกก้นมันขึ้นมาดู พอพลิกก้นขึ้นมาดูฐานข้างล่างนี่คือพื้นที่ฐาน ซึ่งจัตุรัสแน่นอนทุกคนรู้ว่าด้านมันเป็นจัตุรัส สมบัติสำคัญของรูป ไอคิวบ์เนี่ยทุกด้านเป็นจัตุรัสหมดเลย เพราะฉะนั้นชิ้นนี้เก้าคูณเก้าด้านคูณด้าน ชิ้นนี้คือเก้าคูณเก้า เก้าคูณเก้าก็คือแปดสิบเอ็ด อีกชิ้นหนึ่งอ่าวาดรูป อีกชิ้นหนึ่งทาสีฟ้าแล้วกันเนาะ บางคนคิดเลขรอแล้วแหละ อันนี้ครูน้ำถ่วงเวลาดูว่ามีคนคิดออกไหม ชิ้นนี้เป็นเจ็ดคูณเจ็ดใช่ไหม ก็จะเป็นสี่สิบเก้า เจ็ดคูณเจ็ดชิ้นนี้เป็นสี่สิบเก้า เพราะฉะนั้น different base area ก็คือเท่าไหร่เอ่ย อ่า เอาแปดสิบเอ็ดลบสี่สิบเก้า ข้อนี้ตอบสามสิบสองตารางเซนค่ะ ซี เอ็ม กำลังสองนะ เรียบร้อยแล้ว นี่คือคำตอบ โอเคไหม เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่เรื่องยากเลย ถ้าเราแปลออก จริงๆแล้วมันง่ายกว่าอีกข้อสอบชุดภาคไทยด้วยซ้ำ อ่า มีคนได้คำตอบแล้ว โอเค